ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ เรามีผลิตภัณฑ์บ้านน้องตะวันมานำเสนอนะคะ จะมีผ้าถุงไหม ผ้าถุงไหมนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าตะลงไหมนะคะแล้วมีผ้าถุงได้นะคะ ทอเป็นผลิตภัณฑ์ทอมือจากคุณยายน้องตะวันนะคะ นี่จะเป็นลายผ้าถุงให้ดูนะคะ อันนี้ลายผ้าถุงได้นะคะ สนใจผลิตภัณฑ์บ้านน้องตะวันติดต่อได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพลายตะวันนะคะ เราจะมาดูน้องตะวันนะคะ วันนี้คุณพ่อ ถางหญ้าให้น้องกินนะคะ ตะวันไปกินหญ้ากับพ่อบีเร็วๆ พ่อถางหญ้าอยู่ อะไรย่างอ้อมกกลัก ไปกินหญ้านั่นแม่พ่อบีถางหญ้าไว้ให้อยู่นั่นแม่ ขั้นอ๋อเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เลยขั้น เอาถู ถูครับถู นะคะพ่อเขาถูเขาถางหญ้าให้ กินหญ้าข้างคอก อาบน้ำแล้วตัวดำปีเลย ขั้นอยู่ พ่อบีเขาถางหญ้ามาให้ลูกตะวันกิน มันก็ขั้นอยู่ ทั้งกินทั้งเกาทั้งถู ไปแล้วน้องไปกินยาแล้ว แซ่บบ่ละตะวัน หญ้าพ่อปีถางมาให้แซ่บบ่ เอาเอา ถอยไปอีกแล้ว วนอยู่หั่นล่ะ แซ่บมากเลยคนหนึ่ง ถางคนหนึ่งกินแบบนี้ พี่น้ำค้างห้องโอ้พอดีมากพี่น้ำค้างห้อง กินให้หมดก่อนเด้อล่ะเด้อที่กองไว้นั่นเดี๋ยวพ่อบี้ให้อีก ยางมาละยางมาละ ขั้นยังขั้นอยู่บ่เศร้าอยู่ หาเกาถูถูถู ดำหนาอีกแล้วดำหนาอีกแล้ว เป็นหลุมมาเด้อมองอยู่นั่น พอบีถางได้เยอะเลยเท่าถางแล้ว แซ่บบอหญ้าพ่อบีถางให้กินตะวัน หญ้าก็หายากมันตายแล้งหมดแล้วฝนก็บ่ตกจักเทื่อ บ่มีหญ้าให้กินแล้ว ยำอย่างสบายใจเลยยำหญ้า เอาสินอนกินติบัดนี่เครียดจังสัน ฮะ เครียดจังสันนั่น เล่นโซอีกแล้วนี่ ลุกขึ้นกินดีๆเป็นหยัง เฮ็ดไปทั่วอยู่ ฮะพอไปลุกขึ้นแล้วจะเล่นโซอีก เมื่อวานเล่นโซเดี๋ยวพันไปหน่อยหนึ่งห้องโอ้ขึ้น ที่ตัวออกเองได้ ดื้อหลายความดื้อของเธอนี่สุดยอด ลุกขึ้นละลุกขึ้นเร็วๆมันจะพันอีกเร็วๆ เออ เดี๋ยวพอบีจัดการได้ลุกขึ้นเร็วๆ เออ <laughs> ลุกขึ้นเร็วๆ ลุกขึ้นลุกขึ้นเออพอแล้วลุกขึ้นแล้ว พออุตส่าห์เกี่ยวหญ้าให้บ่สนใจหญ้าเลยกินน้อยเดียวก็เศร้ากินเล่นละบัดนี้ แต่บ้านกินกล้วยบ่ได้แล้วหาแม่ลูกมากินกล้วยได้แล้วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอึ๊บเอ้า เนิ่นความดื้อของเขาดื้อของเขาดื้อของเขาเล่นโซละบาดนี้ ลุกขึ้นเลย เร็วๆอะไรเร็วๆอะไรจะดื้อหลาย เบิ่งนั่น นั่น นั่นนั่น <laughs> ตะวันลูก อ่ะถอยครับถอยตะวันลุกแล้วถอยครับ <laughs> ถอยครับถอยถอยระวังขาหลังนะครับ <laughs> ขั้นดินั่น เล่นแต่โซ่เป็นช้างที่ชอบเล่นโซ่แฮงน้องตะวันนี่ คนอื่นเขาบ่เล่นเด้อ อาลาเล่นให้หยังลูก นั่นเอาอีกแล้ว <laughs> คาบหญ้าเออสนใจหญ้าพอบีให้กินได้แม่ อย่าสนใจโซ่เลยลูกสนใจหญ้านะเขาอุตส่าห์ถางให้กิน แซ่บบ่โอ้ยำข้ามบักอย่างใหญ่เลย นั่น โซ่พันขาอีกแล้วลุกขึ้นลูก ลุกขึ้นลุกขึ้น เอออย่าดื้อลูก เดี๋ยวแม่จะจัดการเด้อ <laughs> ย่างตามแม่ไปแล้ว เอาพี่เอาพี่ แม่มันกินกล้วยละวะกล้วยให้จังน้อยแน่นั่น น้ำกล้วยอยู่นั่น นะกล้วยให้ให้น้องกินได้ลูก ไม่มีใครสนใจผมเลยผมไม่ได้กินกล้วยแล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่ให้กินเองก็ได้นะหลานเนาะ ดูคลิปน้องตะวันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ